ก็สอนเด็กว่าการชกมวยเราจะไปมีเข่าอย่างเดียวเราต้องมีให้หลากหลายอาวุธ
อ๋อ
มีหมัดมีศอกจังหวะเราศอกได้เราก็ต้องศอก จังหวะหมัดได้เราก็ต้องหมัด
โอ้โหหมัดน็อกนะวันนี้นะไม่หมัดแล้วก็เข่าตามแต่ว่ามันมีผลมาตั้งแต่หมัดแล้วอ่ะ
เข่าตาม ก็หมัดก่อนตั้งแต่ศอกดอกแรกแล้ว
ตั้งแต่ศอก
เขามึนศอกดอกแรกแล้วเราก็ไม่ได้หมัดแล้วเขาเซแล้วก็แทงเข่า
โอ้โห สุดยอดจริงๆเอ้า เพชรอะไรเนี่ย
เพชรนพเดชครับ
เรือเกินคาดไหมวันนี้เอา
เกินห้าครับ
คู่ต่อสู้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาก็ชนะเพชรประภาพรมาด้วยกัน
เรือ โอ้โห เอามายังไงมันไปน็อกเขาท่าไหนเอา
เก่ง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 ก็เป็นลูกสองมานะครับ
โอ้ยลูกซ้อมมาด้วย ซ้อมลูกไหนมาเนี่ยเอา
ดักฟันครับ ดักฟัน
ดักฟันดักต่อย
เข่า
ดักฟัน
ดักเข่า
ดักเข่า ต่อยหมัด วันนี้มีหมัดเสริม แล้วก็ใช้ได้ผลด้วยพอใจขนาดไหนหนู
พอใจมากครับ
มากแรกๆก่อนที่จะน็อกเนี่ยเกมมันค่อนข้างอึดอัดไหมเพราะเข่าเขาเนี่ยเข่าเขาก็ถึงนี่เรานะใช่ไหมแทงทีเนี่ย
เราว่าเราสูงเราเขาสูงกว่าเราอีก
เขาสูงกว่าเรา มันหนักใจลูกไหนของเขาอ่ะ
ก็จับดูแล้วเขาบอกไม่
เขาก็มีแต่เข่านะครับ
อ๋อเขาไม่แต่เข่าใช่ไหม
หนักใจ
โอ้โห วันนี้พิกัดเท่าไหร่โชคดีหนู
112 113ได้ครับ
112ได้ด้วยเหรอ
11 12 13 3 เวทครับ
11 ได้ด้วยเหรอ
ครับ3เวทนี้
พี่ยะไฟต่อไปมอง เจอใครดีอะแบบเนี้ย
ก็ มันก็112ก็หายากเหมือนกันนะเวทนี้ก็นะต้องรอคนที่ได้แชมป์ปูนเสือแล้วแหละ
อ๋อจะพูดหาย
แล้วต่างศึกมีไหมต่างศึก
ตั้งศึกก็ไม่น่าจะมีแล้วก็หา
มีไหม
อ๋อไม่ได้
คู่ยากเหมือนกันครับ
วันเกิดเสี่ยโบ๊ทเนี่ยพอที่จะ ได้ไหม
ก็
เดือนตุลา
เขาประกบเสร็จไปแล้วนี่เสียบด
9เอ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จหมดแล้วครับ
พี่ยะหลายคนบอกว่าอยากให้วัดชั้นเพชรบ้านไร่
อ๋อเสร็จหมดแล้วเหรอ
ถึงไหม
ก็อยากวัดอยู่เหมือนกันก็อยากชกแต่ตัวเองเก่งอะไร มันจะได้ไปเร็วชื่อจะได้ไปเร็ว ชั่วโมงนี้อยากวัดทุกตัวแล้ว
ตอนนี้ชื่อ
เพชรนพเดชเป็นไงน้องชายถ้าเจอเพชรบ้านไร่เป็นไงบ้าง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับ
พร้อมใช่ไหม
ก็อยากถ้าอยากดีก็ให้เขาสัก112เราสัก113หรือเขา
112
วันหนึ่ง
111เรา112เนี่ย
อ๋อวันหนึ่ง
เพื่อความ
ครับเพื่อความเหมาะสมชื่อชั้นก็ดีกว่า
อายุเท่าไหร่หนู
7 ปีครับ
17ยังน้อยเลยเนาะเอาคุณพ่อครับ
อันนี้
นี่
ตาครับ
สายเลือดนักมวย
เอ้าเหรอคุณพ่อหรือคุณตาเนี่ย
ไอ้นี่ คุณตาครับ
อ๋อคุณตา
คุณตาครับ
มรกตลูกจุงวัง
อ๋อคุณตาก็เป็น
ดีใจมากครับดีใจมากหลานทำได้ดีมากซ้อมมาเองเลยครับ
โอ้
คุณวิ่งคุณซ้อมทุกวันเลย
ดูแลเอง
ที่ไหนครับซ้อมที่ไหน
ครับ ที่บ้านเลยครับที่บ้านทุกวัน
ทุ่งวัง
อยู่ค่ายเองเลยครับ
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอ
ครับคุณบุรีรัมย์
อ๋อคุณตาเสริมอะไรให้น้องเขาบ้างวันนี้
บอกแล้วครับไปซึมศอกซึมมัดบ้าง
โอ้คุณตา
เราไม่ใช่เขาอย่างเดียว
ก็เป็นนักมวยเก่า
ครับผม
ชื่ออะไรนะ